โครงการใหม่มาแล้วค่ะ What you do Schatzi? เฮ็ดอี
Mal Sonnenschutz für deinen Garten.
หยัง เฮ็ดหลังคาพะนะพี่น้อง เฮ็ดหลังคาจ้ะเฮ็ดหลังคาให้กับสวนผักของเรา You make two stick นะ
One already inside.
Oh, you buy from Go Mark นะ ไปซื้ออยู่ร้านอันนั้น Oder come from I buy?
Was?
อ่ะบอก color green นี่
The color green you buy?
เพิ่งซื้อมา240 บาทพี่น้อง6 เมตรนี่ล่ะ สวยจังเลย สิปลูกผักนะ สิปลูกผัก เวลาเพาะผักหรือปลูกผักจั่งซี้มันสิแบบ อันนั้นไหม มันสิได้อันนี้ หันสิปลูกหัน เอ้า เสร็จไปแล้วหนึ่ง ไปดูกันจ้า อ้าว เสร็จแล้ว อันนี้เป็นกล่อง กล่องใส่พวกเศษใบไม้ โอ้ สวยจังเลย ปีเตอร์ สวยมากๆ ขอบคุณครับ เพิ่งสิปลูกพวกตะไคร้พวกอันนี้ล่ะ แล้วก็สิเฮ็ดขึ้นมาสองฝั่งจ้ะเฮ็ดขึ้นมาสองฝั่งใส่ดินใส่หยัง เสร็จแล้วก็เอาพวกหินมาไว้ตรงกลาง แล้วก็พวกนี้ก็สิใส่ดินขึ้นมาสูงขึ้นมาสักหน้อยหนึ่งจ้ะเตรียมสวยสวยสวยพอแดดมันหลบฝนหลบแดดไอ้บ่แม่นหลบฝนพอให้ต้นไม้น้อยๆที่เราเพาะมันบ่ตายไปจ้ะ มันบ่ร้อน ร้อน พี่น้อง
Noch ein bisschen Schnaps kaufen hier.
หมดแล้ว Not more.
Hier von der Black not genug.
We can go home ปะโป ขอบคุณครับ
No, dann
ขอบคุณครับ
Was? <laughs>
คุณปีเตอร์ไอเดียเจ๋งเยี่ยมมาก
Lungita idea, ne?
ๆ ลุงปีเตอร์เก่งมากๆเลย ลุงปีเตอร์เก่งมากๆเลย ไม่ต้องเจาะไม่ต้องอะไรนะคะ เก่งเก่งเก่ง Can take away นะ เอาออกก็ง่ายพี่น้อง
Make up and